ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ กับการเลือกตั้งปี 2569 แน่นอนว่าฤดูแห่งการหาเสียง นโยบายต่างๆ ก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้แค่ฟังกันเฉยๆนะครับ แต่จะมาเจาะลึกชำแหละนโยบายกันให้ถึงแก่น ด้วยมุมมองที่เฉียบคมกว่าที่เคยเป็นมาเลย
นี่แหละครับคำถามใหญ่ที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับท่ามกลางคำสัญญาแล้วก็วาทกรรมต่าง ๆ ที่แบบ โอ้โห ถาโถมเข้ามาเนี่ย เราจะแยกของจริงออกจากสิ่งที่เป็นแค่ลมปากได้ยังไงกัน
และนี่คือแก่นของปัญหาเลยครับ ที่บทวิเคราะห์ล่าสุดเขาชี้ให้เห็นเลยนะว่า นโยบายจำนวนมากเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนฐานข้อมูลที่มันหนักแน่นพอ ซึ่งแน่นอนว่ามันนำไปสู่ความเสี่ยงมหาศาลต่อประเทศเราเลยค่ะ
เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย นี่คือโครงสร้างที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ จะเริ่มตั้งแต่การตั้งโจทย์ใหญ่ๆกันก่อน แล้วก็จะไปส่องกล้องวิเคราะห์นโยบายของพรรคหลักๆ กันแบบละเอียดเลย แล้วค่อยปิดท้ายด้วยทางออกสำหรับอนาคตครับ
มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การเลือกตั้งปี 2569 เนี่ย มันไม่ใช่แค่การแข่งขันทางการเมืองธรรมดานะครับ แต่มันคือบททดสอบคุณภาพของนโยบายสาธารณะ ครั้งสำคัญของประเทศเราเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนแว่นที่เราใช้มองนโยบายหาเสียงกันใหม่เลย ไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่คำสัญญา แต่เราประเมินมันเหมือนกับว่าเป็นข้อเสนอโครงการวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่เฮ้ย ต้องมีหลักการ ต้องมีข้อมูลอ้างอิง แล้วก็ต้องมีวิธีการที่มันจับต้องได้จริง ๆ โอ้โห ภาพมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน
ในส่วนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่จะใช้ในการวิเคราะห์กัน เราจะลองสวมบทเป็นนักวิจัย แล้วก็มาลองชำแหละนโยบายพวกนี้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์กันดูครับ
และนี่คือมาตรฐานทองคำของเราเลยครับ EBPM หรือการกำหนดนโยบายบนฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ ฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่พูดให้ง่ายที่สุดเลยก็คือ ทุกนโยบายต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับว่า รู้ได้ยังไงว่าจะได้ผล แล้วก็ต้องมีข้อมูลมายืนยันด้วยนะ ไม่ใช่แค่อาศัยความเชื่อหรือความรู้สึก
และนี่คือกรอบการวิเคราะห์ 4 ขั้นตอนที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือกันครับ 1 คือ ต้องระบุปัญหาให้ตรงจุดก่อน 2 คือ ไปทบทวนหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมด 3 คือ ตั้งสมมุติฐานที่ชัดเจนว่า ถ้าทำ X แล้วจะเกิด Y และสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 คือการออกแบบวิธีการที่มันรัดกุม แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงได้ เราจะใช้กรอบนี้แหละค่ะสองนโยบายของแต่ละพรรคกัน
เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ เราจะนำกรอบวิเคราะห์ที่ว่าเนี่ยมาใช้งานจริง ๆ กับนโยบายเรือธงของ 3 พรรคการเมืองใหญ่กันเลย เริ่มกันที่พรรคเพื่อไทยเลยครับ กับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางมาก แต่พอเรามองผ่านเลนส์ของนักวิจัยแล้วเนี่ย เราจะเห็นรอยร้าวบางอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยครับ โอ้โห
จุดที่น่าสนใจที่สุดของสไลด์นี้เลยนะ คือความแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย ระหว่างสมมุติฐานกับหลักฐานพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาตั้งสมมุติฐานเรื่องพายุหมุนทางเศรษฐกิจเอาไว้ แต่งานวิจัยจากทั้งแบงก์ชาติ แล้วก็สภาพัฒน์กลับชี้ไปอีกทางเลยครับว่า ตัวทวีคูณทางการคลังของนโยบายแบบนี้เนี่ยมันน่าจะต่ำกว่า 1.0 มาก พูดง่ายๆก็คือเงินทุก 1 บาทที่รัฐใส่ลงไป อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้โตขึ้นได้จริง ๆ แค่ 40-70 สตางค์เท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่น้อยกว่าที่คาดหวังไว้เยอะมากๆเลยค่ะ
ภาพนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยครับ ช่องว่างระหว่างตัวเลขที่พรรคคาดหวัง กับตัวเลขจากข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ยมันห่างกันมากจริง ๆ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์นะ นี่คือสัญญาณเตือนตัวใหญ่ ๆ เลย ว่าสมมติฐานของนโยบายนี้ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะไม่เป็นจริงครับ
ต่อมาครับพรรคประชาชนที่วางบทบาทตัวเองเป็นเหมือนนักวิจัยสายปฏิรูปเลย คือมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาว
จุดแข็งของพรรคประชาชนคือมีการทบทวนวรรณกรรมที่แข็งแรงมากครับ คือถ้าเปรียบเป็นงานวิจัยนะ พรรคนี้ทำการบ้านมาดีมาก มีการศึกษาอ้างอิงโมเดลจากต่างประเทศมาอย่างดีเลย แต่จุดอ่อนสำคัญกลับไปอยู่ที่ความเป็นไปได้ในการนำไปใช้จริงครับ เพราะนโยบายที่มันดูดีเลิศบนหน้ากระดาษเนี่ย มันอาจจะไปต่อไม่ได้เลย เมื่อไปเจอแรงต้านจากโครงสร้างอำนาจเดิม ซึ่งเป็นตัวแปรที่ควบคุมได้ยากมากในโลกการเมืองจริง ๆ
และกรณีศึกษาสุดท้ายครับพรรคภูมิใจไทยกับนโยบายกัญชา ซึ่งต้องบอกว่ากลายเป็นบทเรียนราคาแพงเลย ของการดำเนินนโยบายที่เปรียบเสมือนการทดลองครั้งใหญ่ โดยที่ขาดการควบคุมความเสี่ยงที่ดีพอ ไทม์ไลน์นี้มันเล่าเรื่องได้ชัดเจนในตัวมันเองเลยนะครับ จากสมมุติฐานที่ดูสวยหรูมากในปี 2562 พอถึงช่วงเวลาที่ต้องเก็บข้อมูลจริง ๆ ในปี 2566 ถึง 2568 ผลลัพธ์เชิงประจักษ์มันกลับสวนทางอย่างสิ้นเชิงเลย จนสุดท้ายต้องกลับลำนโยบายในปี 2569 ในโลกการวิจัยเนี่ยนี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยครับของการทดลองที่ขาดการควบคุมความเสี่ยง จนเกิดผลกระทบเชิงลบในวงกว้างอย่างที่เห็น ตารางนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ยอดเยี่ยมเลยครับ จะเห็นเลยว่าแต่ละพรรคมีแนวทางการทำวิจัยที่แตกต่างกันไป พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสี่ยงที่สมมุติฐานจะผิดพลาด พรรคประชาชนมีทฤษฎีที่ดีมาก แต่ปฏิบัติจริงได้ยาก ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็มีบทเรียนจากการทดลองที่ผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ต่อให้เรามีนโยบายที่ออกมาดีเลิศแค่ไหน มันก็ยังมีตัวแปรภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้อยู่เสมอเลย
ในทางวิจัยเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าตัวแปรแทรกซ้อนครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา หรือแม้แต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระต่างๆ ที่เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นคณะกรรมการจริยธรรม ที่สามารถสั่งเบรกโครงการวิจัยของเราได้ทุกเมื่อ ปัจจัยเหล่านี้มันเพิ่มชั้นของความไม่แน่นอนให้กับทุกคำสัญญาเลยครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราชำแหละปัญหาทั้งหมดมาแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่จะต้องมองไปข้างหน้าเพื่อหาทางออกกันบ้าง นี่คือบทสรุปที่ทั้งคม แล้วก็ชวนให้กังวล จากบทวิเคราะห์เลยนะครับว่า แก่นของปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการเมือง แต่เป็นวิกฤตทางปัญญา หรือวิธีการคิดในการสร้างนโยบายเลยต่างหาก แล้วทางออกคืออะไรล่ะ บทวิเคราะห์เขาเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมไว้ 3 ข้อครับ 1 คือใช้ Sandbox หรือก็คือการทดลองนโยบายในพื้นที่จำกัดก่อนที่จะใช้จริงทั่วประเทศ 2 คือจัดตั้งองค์กรอิสระอย่างสำนักงบประมาณขึ้นมา เพื่อตรวจสอบตัวเลขของทุกพรรคอย่างเป็นกลาง และ 3 บังคับให้ทุกนโยบายต้องผ่านการประเมินผลกระทบทางสังคม ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว
และสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุด ก็ย้อนกลับมาที่พวกเราทุกคนครับ ว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เราจะยังคงตัดสินใจจากวาทกรรมที่สวยหรู หรือจะเริ่มเรียกร้องระเบียบวิธีที่มันรัดกุมและพิสูจน์ได้จากนักการเมือง เพื่ออนาคตของประเทศที่ตั้งอยู่บนรากฐานที่มั่นคงอย่างแท้จริงครับ